เวลาเราทำบุญจะทำบุญด้วยการให้ทานก็ตามจะทำบุญด้วยการรักษาศีลก็ตามจะทำบุญด้วยการนั่งภาวนาก็ตามที บุญน่ะเกิดเป็นสายหยดต่อหยดหยดต่อหยดหยดต่อหยดเลยเราเห็นเป็นสายฝนทีนี้เวลาที่จะอุทิศให้เขาผู้ที่ละโลกไปแล้วจะไปบอกให้โยมไปนึกถึงท่อทานบุญก็ไม่รู้จะทำยังไงงั้นก็นั่นแหละบุญที่เกิดขึ้นมันก็เป็นสาย อย่างกับสายน้ำฝนนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเอง กับช่วงที่หนึ่ง ซีรีส์คำครูบาอาจารย์ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัย เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของเราค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีหัวข้อธรรมะที่สำคัญ และมีประโยชน์กับเรามากๆเลยค่ะ มีความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับการกรวดน้ำ เป็นความเชื่อและวัฒนธรรมชาวพุทธที่มีมาแต่โบราณ เชื่อว่าการกรวดน้ำจะเป็นการส่งบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ทำไมเราจึงต้องทำเช่นนี้ วันนี้หลวงพ่อทัตตชีโว ท่านได้มาให้หลักคิดและให้คำตอบในเรื่อง ทำไมจึงต้องมีการกรวดน้ำให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว วันนี้นะคะเรามาหาคำตอบและก็คลายความสงสัยไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ลูกเอ้ย เรื่องมันนิดเดียวอะคนที่เวลาเราทำบุญเนี่ย เรารู้นะ ว่าเราได้บุญ แต่บุญน่ะหน้าตาเป็นไงอะเราไม่รู้ เราไม่เห็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลย หาทาง ให้เราทำความเข้าใจเรื่องบุญได้ลึกซึ้งขึ้น ในสมัยพุทธกาลคำว่าพลังงานเนี่ยไม่มี แต่ว่า ในยุคนี้ เออบุญ คือพลังงานเนี่ยพอพูดกันรู้เรื่อง แต่เมื่อก่อนนี้ไม่รู้จะบอกว่าอย่างไร ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ที่จะมาเปรียบเทียบไม่พอ เวลาเราทำบุญ จะทำบุญด้วยการให้ทานก็ตาม จะทำบุญด้วยการรักษาศีลก็ตาม จะทำบุญด้วยการนั่งภาวนาก็ตามที บุญน่ะเกิดเป็นสาย อย่างกับสายฝนนั่นแหละ เห็นเลยว่าเกิดเป็นสาย อันนี้ต้องรู้ก่อน แต่ว่าคนส่วนมากไม่รู้ เพราะอะไรจึงไม่รู้ เพราะไม่ได้ทำสมาธิ ถ้าได้ทำสมาธิมันเอาใจเก็บไว้ในตัวแล้วก็ มันเอาใจไปเก็บไว้ในตัว ใจใสๆ เป็นสมาธิดี เดี๋ยวก็เห็นว่าอ๋อ บุญนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เอง บุญ เป็นดวงใสๆ สะอาด แต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีวิธีอธิบาย พยายามที่เอาเรื่องยากมาให้เราเข้าใจแบบง่ายๆ บุญเนี่ยนะ เป็นพลังงาน เป็นพลังงานละเอียด และพลังงานเหล่านี้ มีโครงสร้างของเขาด้วยนะ มีลักษณะเป็นทรงกลม มีลักษณะเป็นทรงกลม เช่นเดียวกับหยดน้ำนั่นแหละ น้ำฝนเนี่ยมันหยดลงมาแต่ละหยดเนี่ย น้ำฝนเนี่ยเป็นหยด แต่เวลามันตกลงมาจากท้องฟ้า เราเห็นเป็นสาย แท้ที่จริงมันอะไรนะ อ๋อ หยดต่อหยด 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 เลยเราเห็นเป็นสายฝน แต่จริงๆเป็นหยดน้ำฝน น้ำฝนพวกนี้พอลงมาสู่แม่น้ำ มาถึงแม่น้ำแล้ว มันกลายเป็นลำน้ำเบ้อเร่อเลย ไอ้ลำน้ำเบ้อเร่อแท้ที่จริงมันคือ เกิดจากหยดน้ำฝนแต่ละหยดละหยดละหยด เวลาเราทำบุญ บุญแม้เป็นพลังงาน แต่โครงสร้างของพลังงานเนี่ย ก็แปลก มันก็เป็นหยดหยดหยดเช่นเดียว กับน้ำนั่นแหละ เออ มันแปลกนะ แล้วเวลาเกิด หยดต่อหยด หยดต่อหยด มันก็เหมือนเอา ลูกประคำมาต่อกันเป็นสาย หยดน้ำฝนก็คือลูกประคำน้ำฝนเป็นสาย ถ้ามองโดยทั่วไป แหมเหมือนยังเป็น เป็นลำเป็นสายไปจริงๆ มันแค่หยดน้ำ หยดน้ำเป็นหยด หยด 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 ถ้าดูข้างนอกเผินๆ ถ้าหยดโต มันก็เลยกลายเป็นสายโตๆ ถ้าหยดเล็กมันก็เป็นสายเล็กๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน ก็เลยสอนแบบง่ายๆให้ชาวบ้านตามทันฟังบุญน่ะมันเป็นสายตรัสเรียกว่าเป็นท่อทานบุญเลยความจริงแล้วเป็นหยดหยดต่อกันเหมือนน้ำในแม่น้ำมันก็เป็นหยดหยดแต่เราเห็นเป็นสายท่อทานบุญนี้ เป็นท่อทานบุญละเอียดทีนี้เวลาที่จะอุทิศให้เขาผู้ที่ละโลกไปแล้วจะไปบอกให้โยมไปนึกถึงท่อทานบุญก็ไม่รู้จะทำยังไงพระองค์ก็เอองั้นก็นั่นแหละบุญที่เกิดขึ้นมันก็เป็นสาย อย่างกับสายน้ำฝนนั่นแหละ แล้วทำไงดีล่ะเพราะฉะนั้นเวลาอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นนึกถึงสายน้ำแทนสายบุญก็แล้วกัน อย่างนี้ล่ะความรู้สึกของผู้ที่ อุทิศให้นะมีความรู้สึกเออ ส่งจากใจถึงใจมันเป็นสายอยู่ต่อหน้าเพราะเรารินน้ำเป็นสาย นั่นแหละ เอาสายน้ำที่เรากรวดจากคนโท แทนอะไร แทนสายบุญที่เกิดอยู่ในใจ จากใจส่งไปถึงใจ แต่ว่าอุปมาด้วยการนั่นแหละจากคนโทที่เรารินนี้น้ำในคนโทที่รินนี้ไปถึงผู้ที่ละโลกไปแล้วก็แล้วกันอย่างนี้จากนามธรรมเป็นรูปธรรมง่ายๆ จึงเกิดการกรวดน้ำกันถามว่าทำบุญแล้วไม่กรวดน้ำได้ไหม ใจถึงใจทำได้อยู่แล้ว แต่ว่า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  ต้องนั่งสมาธิก่อนแล้วเราจะทำความรู้สึกใจถึงใจมันง่าย ถ้าไม่ค่อยได้นั่งสมาธิแล้วก็อ้าวจากน้ำถึงใจน้ำจากในคนโทถึงใจแล้วรู้สึกมันจะง่ายกว่า เท่านั้นล่ะคุณเอ้ย ขยันนั่งสิแล้วไม่ต้องกรวดน้ำหรอกใจถึงใจเลยนะ ง่ายด้วย
การกรวดน้ำแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นการแสดงถึงการอุทิศบุญที่ทำได้เข้าใจง่าย การทำบุญเปรียบเสมือนการสร้างพลังงานที่ละเอียดอ่อน ซึ่งสามารถส่งไปให้ผู้ที่ล่วงลับได้ ตามหลักทางพระพุทธศาสนา ใช้การกรวดน้ำเป็นสัญลักษณ์แทนการส่งบุญจากใจถึงใจ เป็นท่อทานบุญด้วยการรินน้ำจากคนโท แทนสายบุญที่ส่งจากผู้ทำบุญไปถึงผู้ล่วงลับ น้ำในคอนโทที่รินเป็นสายทำให้เข้าใจง่ายขึ้นว่าบุญเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นและสามารถส่งต่อได้ การกรวดน้ำจึงเป็นวิธีหนึ่งในการทำให้คนทั่วไปเข้าใจการอุทิศบุญได้ง่ายยิ่งขึ้น แม้ว่าแท้ที่จริงแล้วการส่งบุญนั้นสามารถทำได้โดยส่งตรงจากใจถึงใจ
เมื่อได้นั่งสมาธิ แต่การกรวดน้ำช่วยคนที่ไม่คุ้นเคยกับการนั่งสมาธิหรือการฝึกจิต สามารถมีส่วนร่วมได้ง่ายขึ้นค่ะ
สำหรับข้อคิดธรรมะเรื่องทำไมจึงต้องมีการกรวดน้ำแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านได้เมตตามาให้หลักคิดกับเรา ว่าบุญเป็นพลังงานเหมือนก้อนกลมๆใสๆค่ะ เวลาเราส่งบุญไปเยอะๆนะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนสายฝนค่ะ ที่ตกมาจากฟากฟ้า เราจึงเรียกว่าสายบุญ หรือท่อทานบุญค่ะ ดังนั้นนะคะ การเทน้ำจากคอนโทในการกรวดน้ำนะคะ จึงเป็นสัญลักษณ์ในการส่งบุญค่ะ อุทิศบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นไงล่ะคะคุณผู้ชม ได้ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ เราก็จะได้มีความเข้าใจได้มากขึ้น การกรวดน้ำครั้งต่อไปก็จะได้มีความปลื้มมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ บุคคลที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทัตตชีโว ได้ความเป็นต้นแบบจากท่านในเรื่องการแก้ไขอุปสรรคใจ ภูมิคุ้มกันของใจค่ะ ที่จะทำให้เราไม่เจออุปสรรค เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ยังเห็นเลยว่ากำลังใจของท่านนะให้กับลูกๆอ่ะเต็มที่มากท่านก็แบบมาลงให้ตลอดเลยมาลงให้ธรรมะแม้ว่าจะเป็นงานบุญใหญ่อะไรก็แล้วแต่หรือว่าแบบชิตังเมงานสวดธรรมจักรให้ความสำคัญกับการมาลงธรรมะให้กับลูกๆทุกคนนะคะอันนี้คือสิ่งที่มายประทับใจมากคนส่วนใหญ่นะคะจะไม่รู้ว่าธรรมะเนี้ยเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตแล้วก็เป็นอุปสรรคในการที่ ทำให้ไม่สำเร็จนั่นก็คืออุปสรรคใจอันนี้มายเคยเจอมาเป็นธรรมะที่หลวงพ่อบอกว่าเออถ้าเรามีอุปสรรคใจเนี่ยอุปสรรคใจนี่ก็คือนิวรณ์คือสิ่งนี้จะบอกว่ามันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอะขี้เกียจ ทำให้เราท้อนะคะทำให้เราท้อทำให้เรารู้สึกว่าเออเวลาที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือทุกคนเนี่ยคนทุกคนนะต้องการประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่ในช่วงระยะเวลาที่ประสบความสำเร็จเนี่ย หลายๆคนนะคะแม้กระทั่งไมค์ก็ตามก็เจออุปสรรคมาหลายๆอย่างอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคใจนะคะพอเจออุปสรรคใจจริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อทัตตาบอกว่าจริงๆแล้วอุปสรรคใจเนี่ยเกิดจากที่เราอะเอาใจไว้นอกตัวทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบบางอย่างพอเจออะไรมาเนี่ยเขาเรียกว่าเราไม่มีภูมิคุ้มกันของใจเราอะมันทำให้เราอะเจออุปสรรคพอเจอตรงเนี้ยบางคนย่อท้อล้มเขาเรียกว่ายอมแพ้ไปก่อนอะไรอันนี้คืออุปสรรคใจแต่หลวงพ่อบอกว่าจริงๆแล้วอะแก้ง่ายมากก็คือเอาใจไว้อยู่ในตัวนั่นเองก็คือให้เราอะค่ะ นั่งสมาธิง่ายๆเลยก็คือหลวงพ่อบอกว่าเน้นนั่งสมาธินะเน้นนั่งสมาธิกำลังใจเนี่ยไม่ต้องไปหาจากใครคนส่วนใหญ่จะต้องชอบหากำลังใจจากคนนู้นคนนี้ใช่ไหมคะแต่กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองก็คือเอาใจกลับเข้ามาในภายในภายในของเราเนี่ยแหละค่ะเป็นแหล่งกำลังใจมหาศาลให้กับตัวเราเลย ค่ะหลวงพ่อทัตตะนะคะท่านก็มีความดีมากมายเลยค่ะนับตั้งแต่เด็กไม้ได้เข้าวัดมานะคะท่านก็ตั้งใจนะคะที่จะสอนเขาเรียกว่าสอนธรรมะให้กับ ลูกพระธรรมทั่วโลกเลยนะคะนอกจากลูกพระธรรมเองก็สอนครูอาจารย์ด้วยแล้วก็รวมถึงข้าราชการหรือว่าองค์กรต่างๆให้คนทุกคนเนี่ยเป็นคนดีมีศีลธรรมเพราะว่าหลวงพ่อท่านจะมองเลยว่าถ้าสมมุติว่าคนเราอะเริ่มจากศีลห้าถ้าเรามีศีลห้าครบแล้วก็เขาเรียกว่ามีคุณธรรมแล้วอะสังคมก็จะน่าอยู่สังคมก็จะแบบดีสังคมก็จะมีแต่คนมีศีลมีธรรมอันนี้แหละค่ะคือการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุเลยที่แบบว่าสังคมเราไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีคุณธรรมทุกวันนี้คือเกิดจากว่าจริงๆเราต้องปลูกฝังแต่เด็กแล้วก็ปลูกฝังครูอาจารย์ด้วยเห็นได้ชัดว่าหลวงพ่อตั้งใจที่จะสร้างคนให้เป็นคนดีจริงๆและนอกจากนี้ก็คืออย่างที่เห็นได้ชัดก็คือโครงการในวัดต่างๆโครงการบวชโครงการธรรมทายาทอะไรก็แล้วแต่ค่ะหลวงพ่อทัตตะท่านจะให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะในส่วนของตรงนี้ก็คือต้องการให้สร้างพระให้เป็นพระแท้อันนี้สำคัญและที่สำคัญนะที่ไมค์แบบประสบการณ์ตัวเองเลยนะคะเจอกับตัวเองเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับตรงนี้โดยตรงก็คือหลวงพ่อเนี่ยตั้งใจเขาเรียกว่าทุ่มเทกับวิสตามากๆนะคะเด็กดีวิสตาแล้วก็ ชมรมพุทธศาสตร์ อย่างชมรมพุทธเนี่ยอย่างที่ไมค์เห็นได้ชัดก็คือแบบว่าตั้งแต่อยู่มอยู่ที่มเกษตรนะคะหลวงพ่อทัตตะก็แบบท่านจะรู้ว่ารู้ว่าแบบเออการที่ปลูกฝังนิสิตนักศึกษาให้มีเป็นคนดีมีคุณธรรมแล้วก็เป็นผู้นำแห่งความดีเนี่ยอันนี้ก็คือแบบเป็นการสร้างสร้างคนนะคะให้ให้เป็นคนดี
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณวิรัล พงศ์พรธรรม หรือน้องไมค์ค่ะ ที่ได้เก็บเกี่ยวเอาธรรมะความรู้ที่ได้จากหลวงพ่อนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขอุปสรรคใจ อุปสรรคที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือการเอาใจออกไปนอกตัวค่ะ เมื่อเราเอาใจออกไปนอกตัวแล้วนะคะ เราก็จะไม่มีภูมิคุ้มกันของใจ ทำอะไรก็จะเจออุปสรรค ทางแก้ที่ดีที่สุดก็คือ เอาใจกลับมาเก็บไว้ในตัว ให้ใจเป็นสมาธิซึ่งกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองค่ะ เพราะกำลังใจจากภายในจะเป็นแหล่งพลังงานมหาศาลที่ดีที่สุด คุณผู้ชมสามารถกำจัดอุปสรรคใจ ปัจจัยที่จะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จได้นะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยาย สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้นะคะ เราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการ KLADEE VARIETY เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการ KLADEE VARIETY ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ